สวัสดีครับผมก็มาเจอกันที่เกมนี้เลยนะครับผม Casino Heist Megaway มีมาที่ ห้าสิบ เค มาเกมนี้เลย ก็ ผมเคยเล่นไปแล้วนะครับเกมนี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะในระดับหนึ่งนะครับในตอนนั้นนะครับแต่ในตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอีหยังครับมันจะเป็นอย่างไรนะ โอเค Y ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับจะเป็น Y chip นะครับแล้วก็แพงที่สุดก็จะเป็นเสือครับแล้วก็เป็นผู้หญิงนะครับหน้ากากเสือแล้วก็ มีหน้ากาก แอดดี้ครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นแรดนะครับแล้วก็นี่เลย phoenix ครับผมนกครับแล้วก็นี่เลย แบรครับผมแบร แบรแปลว่าหมี ชอบเรียมหรือหนีหรือหรือ หรือเปล่า <laughs> ไป ลุยกันต่อโบนัสก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมสามอันนะ นี่เลยมันก็จะมีตัวคูณเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ว่าเราจะได้คูณเยอะหรือว่าคูณน้อยนะครับก็อยู่ที่ว่าแบบสุ่มเลย max win เกมนี้ก็ ห้า เค ครับคุณผู้ชมไปจัดเลยแล้วกันนะครับรอบนี้จัดแบบเบาๆก่อนเลยแล้วกัน ไหลนะครับผมลุย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะเกมนี้ แต่ก็เป็น Megaways นะเน้น combo ครับมันๆแต่ไม่ขำๆนะไม่เอาแบบขำๆนะขอแบบมันๆนะ ไม่ชอบอ่ะขำๆอ่ะไม่แตกแบบขำๆเนี่ยคือแบบ เหลืองเลยนะ ซีดเลยอ่ะ ขอสักหนึ่งเท่าแล้วกันนะ ไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เฮ้ยมาถึงก็ big win เลยเฮ้ย มันเบาว่ะมันเบาว่ะ ดูมือจัดเลยว่ะเกมนี้มาถึงก็ big เลยครับ เอาอีกเอาอีก เฮ้ยมีแววว่ะ มันดีต้องมีแวว มันแววต้องมีดีอ่ะ ถ้าจะจัดโบนัสมันจะ ลั่นให้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเบาๆไม่ไม่เยอะ อ่ะจัดแบบไม่แรงไม่แรงนะ ไป ลุย อ่าต้องแบบนี้สุดว่ะเฮีย สุ่มนะครับเอาแบบสุ่มนะ หมุนน้อยคูณเยอะหมุนเยอะคูณน้อยอ่ะ โอ้โหไม่น่าเลือกสุ่มเลยเลือกโคตร เลือกจริงๆรู้อย่างนี้เรื่องหกหมุนคูณเยอะๆดีกว่านะ ก็ได้คูณสิบนะครับรอบนี้ เป็นหน้ากากเสือเว้ย มันจะลั่นนะ สองทีว่ายังไงชิปมาขนาดนี้ ไม่มีคูณว่ะ ดูไม่ออกนะ ต้องเป็นชิปอ่ะ โอ้โหได้ชุดหมีนะครับก็ไม่มีคูณออกนะเมื่อกี้อ่ะ ในแถวนี้แม่งเถื่อนว่ะ เถื่อนจัดเลย เถื่อนเว้ย มาเปิดตรงนี้ดูสิ เพิ่มโอกาสนะครับ เพิ่มรอบว่ะ ไอ้แม่งเถื่อนอยู่ไม่ได้ว่ะ เพิ่มเบ็ดสู้นะ ถ้าไหลเข้าฟรีนี่คือจะดีมากเลยนะ อุ้ย เฮ้ย คูณอยู่ไหนกัน จัดเลย เห็นไม่ได้ว่ะ เห็นแล้วอยู่ไม่ได้ผม สู้เลยแล้วกันเห็นแล้วเข้าเส้นว่ะเข้าเส้นจัดเลย มา ล่อตัวแพงซะด้วย ไม่รู้ว่ามันจะล่อผมหรือเปล่านะเนี่ยเอาเป็นหกหมุนแล้วกันนะฮะรอบเนี้ย ถ้าผมสุ่มนะผมได้หกหมุนแบบว่าคูณน้อยมาก อ่าคูณสามสิบไปครับรอบนี้ มีหวังไว้เฮ้ย วายมีหรือเปล่าวาย ได้ไหมเพื่อน นี่เหลือสามที โอ้ เงียบกริบ โอ้มันต้องเอาหน่อยแล้วว่ะ ใจเย็นๆดิ โอ้โหใจเย็นๆหน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะ ไปวิ่งต่อ โคตรตึงอ่ะ หกหมุนไม่ให้เลยนะ ตอนนั้นอย่างลั่นเลยเกมนี้ นี่ผมว่าต้องเน้นรอบหน่อยเมื่อกี้เราเน้นรอบหมุนน้อยไงแต่เราเน้นตัวคูณนะ รอบนี้ผมว่ามันต้องเน้นรอบคูณไม่ต้องเน้น เอาแบบว่า พอดีพอดีแล้วกันนะเอาเป็นแบบ สักสิบหมุนดีป่ะ กำลังดีว่ะ เนี่ย อ่าจัดเลยแล้วกัน นี่ถ้าสุ่มก็คือแบบเละยังไงก็เละสามรอบละ คูณสิบไปเลยครับเออเริ่มแต่คูณสิบไปเลยรอบนี้ เซมายังซอย เปล่าเซมายังซอย มาอีกอีก อีกยังซอย ฮ่าฮ่าฮ่าว้าวโบนัสมาหรือเปล่าเฮ้ยไม่มาหรือไง อื มันค่อนข้างที่จะตึงอ่ะ สองสองไม่มีวายด้วยนะ สิบหมุนก็เอาไม่ลงนะ เฮ้ยผมยอมใจเลยว่ะ เฮ้ยผมยอมแล้วว่ะ ยอมแล้วว่ะเพื่อน มาเว้ยแตกด้วย ผมจัดอะเกมเนี้ยโคตรเถื่อนเลย บอกว่ามันเถื่อนจริงอะอยู่ไม่ได้อะเราต้องเถื่อนใช่ปะเถื่อนแบบยังไงออินปะหรือว่ายังไง อ่าผมเหลืออีกไม้หนึ่งไว้ออินแล้วกันนะครับรอบนี้ ถ้ารอบนี้ไม่มานะอีกไม้หนึ่งอะไว้เลยซัดออิน อ่าจัดไปหกหมุนนี่แหละเว้ย ไม่ให้มารอบนี้แล้วจะให้มารอบไหนใช่เปล่า สามที ไม่มีวี่แววเลยว่ะ ใส่ต้องออินละ นั่นไง จนได้ จัดไปครับออิน ลุยเลย รอบนี้เอาสิบห้าหมุนแล้วกัน ห้าหมุนดูสิ เปล่าแค่นั้นแหละ เท่าที่ดูมานะไม่ว่าจะรอบเยอะหรือว่ารอบน้อยนะ เฮ้ยอันนี้มีแววเว้ยอันนี้มีแววอ่ะ ห้าหมุนมาครับ เออ เฮ้ยมาจนได้เอาดิขอเป็นเคแถวสอง เคแถวสองไม่มา นี่รอบนี้ เอาแล้วไง ส่วนมากมันจะไม่ค่อยไหลให้นะคือลายมันจะไม่สวยนะครับ อุ้ยมีวายคูณห้า เฮ้ย เรียบร้อยดีครับฟินิกครับหน้ากากฟินิก หน้ากากนกว่ะ เอาเรื่องขออีกทีดิ ไม่ไม่มีแล้วอ่ะ นี่รอบนี้ออินมามาไหมครับเนี่ย นี่มันยื้อเราไว้ว่ะ ไงดีวะเนี่ย รอบต่อไปนะออินทีได้ไหม ผมว่า แบบนี้เลยสิบห้าหมุนป่ะรอบเนี้ย ไม่สิบห้าหมุนนี่หว่า เออเอาเรื่องเอาเรื่อง มาเลยรอบนี้ผมซัดเลยแล้วกันนะ แถวนี้แม่งเถื่อนว่ะ ไม่เถื่อนจริงอยู่ไม่ได้ไงจัดไปครับออินเลยซัดไปเลยสิบห้าหมุนจัดมา มาดิ มาหน่อยดิ โดนมันเล่นตั้งแต่ตอนเริ่มแล้วมารอบนี้มันเอาจริงแล้วว่ะ นี่เลยห้าหมุนครับซ้ำเลย มันเปิดจุดแล้วว่ะนี่ไงคูณแปดกลับมาก่อนเลยแต่ก็เบาไป เบาไปเพื่อนเบาไป ใจเย็นนี่ไงฟินิกซ์คูณสิบเออยังดีครับ ลืมไปซุปเปอร์ครับไม่เยอะมาก แล้วก็ไม่แรงด้วย ยังดีที่ยังคืนมาครึ่งนึง รออีกช็อตนึงอ่ะ ถ้ามีจริงนะ ลั่นแน่ ตรงนี้ล่ะคูณห้าครับ ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ ก็ไม่ได้อะไรอะไรหรอกครับ ลองซ้ำดูเผื่อว่ามันจะมานะครับ ก็ต้องมีแบบ random อ่ะมันจะ random ตั้งแต่ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ หก มันก็จะ random อ่ะไม่รู้ว่ามันแจกที่ ตรงไหน ว่าอันนี้แม่งวิ่งได้ว่ะ เรียนหมุนเลยเนี่ย ห้าหมุนแน่ โอเคครับ อีวายทำไมมันไปอยู่ฝั่งขวาหมดเลยอ่ะฝั่งซ้ายไม่มีอ่ะ คูณ เอ หน่อย ไม่มีคูณนะไม่มีคูณ ได้แน่นอน เหลือสามที โอ้โห เชื่อ เฮ้ยรอบสุดท้ายแล้วไง มาดิ นี่ไงคูณแปดดีครับ โอ้โห โอ้ กลับมาเท่าเดิมว่ะ มาเท่าเดิมเลยนะเนี่ยอ่ะเอาอีกทีแล้วกันจัดไปรอบนี้ ยังไงวะเนี่ย ก็ยังไม่กำไรนะ หมุนแล้วกัน จัดไป สามรอบนี้ เลขไม่สวยเท่าไหร่ ลองดู นี่ไงนี่ไงอะไรคูณแปดเฮ้ยเรียบร้อยไปสิโอ้โหมาแล้วว่ะ ต้นเกมเป็นของมันครับท้ายเกมเป็นของเราอ่ะ นี่คูณแปดอ่ะจัดไปครับ ทำแม็กเฉย นี่ไงบิ๊กไปดิครับรออะไรนะ สุดว่ะเฮียรอบนี้ มาเลย ร้อย เค ต้องเอาแล้วว่ะ ต้องจัดแล้วฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะมาเลยฮะมาเลยฮะมาเลยฮะ อ่าฮะอ่าฮะมาแคนดี้แคนดี้ นี่ก็เป็น วาย ขอเป็น วาย ได้หรือเปล่านี่ วาย โอ้ ไม่มี วาย แต่ก็มาว่ะมีใจก็หล่นลงมา มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเหลืออีกสองที มีมา ห้าสิบ เค นะ ยังมองว่าเกลืออยู่นะครับ ธรรมดาต้นเดือนเป็นแบบนี้ ถ้ามันผ่านช่วงนี้ไปได้นะสักอาทิตย์นึงนะผมว่า สภาวะเดิมอาจจะกลับมานะช่วงนี้มันตึงอ่ะ โอเคไหม ปลื้มละ ปลื้มละนี่มันยังกลับมาได้ครับผม comeback ได้นะตอนนี้ก็กำไรประมาณ สิบห้า เค นะผมตั้งเป้าไว้ประมาณ หนึ่งเท่านะก็ ห้าสิบ เค นะแต่มันไปไม่ถึงนะครับคุณดู ผมก็ต้อง save save ตัวเองไว้ก่อนนะครับเพราะว่า มันก็อย่างที่เห็นนะมันก็สู้มาก็นานอยู่แล้ว หลายเปิดมากเลยนะผม all in ไปประมาณสามครั้งอ่ะก็คือแบบ โอกาสที่จะแพ้ เก้าสิบ เก้าสิบ หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่มันยัง ยังดีที่มันยังกลับมาได้อยู่อ่ะ แต่มันไปโดนตอนเริ่มไงอันนี้มันมาแบบว่าตอนท้ายๆไง ก็ถือว่า เอาประมาณนี้แล้วกันนะเพราะมัน ช่วงนี้มันอย่างที่บอกไปมันตึงด้วยนะครับต้นเดือนนะ โอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาจับใหม่นะครับเอาเป็นว่า safe safe ไว้ก่อนนะครับเล่นแบบ เพย์เซฟ ครับไม่ไม่เน้นแบบเอามันนะครับตอนนี้